อุ้ยโดนแล้วอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เกือบ
<laughs> โอ้
โอ้ยเกือบพี่น้องรอดเลย นี่จะไปหัวแข็งครับ6 ตัวพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมา Sukhothai พี่น้องโอ้ยแดดครับ แต่เสาอยู่แต่มันก็ยังเย็นๆอุ่นๆอยู่พี่น้องบรรยากาศก็ยังหนาวๆอยู่ยามเช้าครับผม มาย่อกระเดืองครับมันนี่น้ำมันมาเมื่อวานครับเมื่อบางทีมันนี่จะเป็นยังไงเนี่ย มีตีมีตึกมีตักน้ำเขาบ่ มีจีรี
มีแต่ไอ้แปบ
โอ้ ยจะไปแปบหน่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> หรือออกหมด
ตึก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 
นี่โดดแล้วหนึ่งตัว
มาแล้ว ตัวแรกพี่น้องเอ้ย
มามัน
น้ำไม่ไหม้ปลากระแยงบ่มาบ่แต่พี่น้องเอ้ย ไอ้ปลากระแยงไปแกง
อุ้ยโดนแล้วอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เกือบ
<laughs> โอ้
โอ้ยเกือบพี่น้องรอดเลย นี่จะไปหัวแข็งครับ6 ตัวพี่น้องเลย ถุงนี่เสียใครอยู่ครับบ่คอยได้ลงคลิปแล้วพี่น้องช่วงนี้ ปลามันบ่ติดเลยครับผม หายากขนาดครับ มันก็ติดอยู่ทีละตัวครับ ก็เลยบ่ลงคลิปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ค่อยว่างมันเลยครับช่วงนี้ ไม่ได้ว่างได้ออกมาสิแล้วครับ มาอีกบ่ มีบ่มี คือยังมีอะไรละ
ไม่มีโดดเลย
มีโดดเลยครับรอบนี้ บวนอยู่ไกล เขาย่อบ่เขาแล้วนี่ ตะเพียนบ่มาบ่ตะเพียนตะเพียน
โดดแล้วโดดแล้ว
นี่ เหลือสอง
<laughs>
เพิ่นก็ถามหากันพี่น้องเลยมันมีปลาให้ครับช่วงนี้
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้ว <laughs> โอ้พลิกไป้อีก
ปึ๊บปึ๊บโอ
<laughs> ทำไมโดดพลิกไปงั้นล่ะ
ยนึกว่ามันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยังกระโดดพลิกไปอีกอะ
ยังกระโดดขึ้นไปอีก เสียดายเสียดายครับตัวนี้
ขนาดโดดเข้าไปอยู่ในกลางอะนะ
มันโดดตามมันยังโดดไปอีกเลย ยังกับเว้งก็ไม่เพยยกหรอกพี่น้องมันยกยังมาขึ้นกันครับผม เบอร์โทรบอกจะมาขึ้นนะครับ <laughs> โบไหวครับหนาว หากินยังมาเศร้านี่แหละ มีบ่พี่น้อง โดดบ่โดดตึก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 ละตึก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 ตัว
อุ้ยโดดแล้วหนึ่ง
ตัวเดียว
สอง สามอีกตัวนึงหัวเสียบ <laughs> นี่ หัวเสียบอยู่บนดอยนี่
นี่รุ่นน้อย
โอ้ยล่วงเลย
ครับ โดดบ่โดด ติงบ่ติง
อุ้ยโดดแล้วเนี่ยอุ้ยหลายตัวอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
สาม
โตพี่น้อง อันนี้ปลา2 เส้นครึ่งนะครับ10 ศอก2 เส้นครึ่ง
โอ้
ยอดำ
จากปลาอะไรรุนแรงขนาดนั้น โดดแล้วโดดแล้ว
โดนแล้ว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  โดนแล้วโดนแล้ว
สาม
ไอ้ยูมีหมูมาพี่น้องทีละตัว2 ตัว 3 ตัว
ตัวนี้เริ่มหัวเสียบแล้ว เอารุดแล้ว
มาแล้ว
เอา
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้นพี่น้อง มันแดดมายังไงมันยังอุ่นๆครับ มันขึ้นมันหนาว
อุ้ย โดดไปแล้วหนึ่งตัวโอ้ยเหลือ อ่ะเหลือตัวเดียวเอาสองตัว แปะนั่นตัวนึง
หัวเสียบ
โอ้ยลม หนึ่ง
ตัวเดียว
<laughs> รอบยอเลยตึงตึงตึง
อากาศมันหนาวอะไรเงี้ย กลางคืนไม่เคยหนาวอะเนาะ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
หนาวกลางวันน่ะ เนี่ยติดอย่างนั้นน่ะ
ทีละตัวครับ
ตึกอย่างแรง คิดว่ามาหลายตัว ตึกตึกตึก
อยู่ใส่ละปลา
ข้างก้น
โอ้โห
<laughs> โอ้ยแม่
ปลาหมูใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปื้ย
ปลา3 นิ้วได้เยอะครับเนี่ย
โอ้ย
นี่เป็นปลา
<laughs> มันก็ไม่โดดสักทีปะซอย
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมาเลยเลยอะ
ต้มก็ได้ครับคุณ
โอ้ หนึ่ง
ตัวเดียว
เพื่อนฝูงประคบเลยบ่เนี่ย
สวยๆมาทีละตัวพี่น้องมา ตอนสายยังพอเป็นฝูงอยู่ สวยมากมาทีละตัว มีตึกมีตักมีโดดมียัง โอ้ย
นั่นดิหนึ่งตัว
เอา จังสิแล้วบ่
เออ
มาทีละตัว
ตั้งแต่ละ มาแบบเงียบๆนี่ละ
หัวแข็งมากๆพี่น้องเป็นลูกนุ่นละมานี่ เป็นผ้ากันกราบเบิดเลยพี่น้องไม่เพนยกเลย มันบ่ติด กระดึกกระดึกกระดึกอยู่
นี่เด้สองตัวพอดี
นี่จะรุ่นน้อยๆ
<laughs> ต้นหัวเสียบมีไหม
รุ่นใหญ่ลบแดดไปแล้วบ่รุ่นใหญ่
ส่งรุ่นน้อยมาแทน
รุ่นทอดแซ่บพี่น้องรุ่นนี้
แง่มีปลา
สองหน่วย ปลากุ้ม ตัวก็งามอยู่พี่น้อง แต่มันบ่ค่อยติดแล้วครับสวยๆมาเนี่ย เดี๋ยวเอาไปแล้วพอได้ไปปิ้ง
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว นี่
สองตัว ตัวที่สามรู้ไปละ ตัวซิวอ้าว ตัวใหญ่เต๋อพี่น้องปลาซิวอ้าว ปลาซิวควายละ ปลาซิวตัวใหญ่ๆครับ โอ้ยปลาไปทางไหนเนาะปลา เพื่อนยังมุดออกมาอยู่บ่เนี่ยโอ้
ตื้อมี ตะเพียนทอง
เพี้ยนตัวแรก น้ำก็เป็นติดปลาดีขนาดพี่น้องเลย เป็นโมเป็นยังคิดเลย
น้ำก็ไหล น้ำก็ขุ่นดีด้วย
ปลากับบัวนี่
ปลาใหญ่งับดีนะจวกจ้าบจวกจ้าบเลย ถ้าปลาน้อยบ่ขึ้นเลย
โดดโว้ ดีลี ชึบผลงานมันนี่พี่น้องเอ้ย เอาได้ทอดนึงครับมัน ปลากระตัวงามอยู่ครับมันยังบ่ติดพี่น้อง เนี่ย โอ้ได้ทอดอยู่พี่น้องได้อิ่มนึงนะครับได้กับข้าวแล้วนะครับมันนี่ ประมาณครับมันนี่เดี๋ยวพอคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มายังไงครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม